สวัสดีครับสิงห์เจ้าท่า สองพันยี่สิบ วันนี้ครับกลับมาอยู่กับบรรยากาศที่คุ้นเคยกับที่แห่งนี้ครับ ป้ายไวนิลแบบนี้แน่นอนครับที่สนามแพสเตเดียมแห่งนี้ครับอย่างที่ทราบกันเรา ได้ปลดล็อกจากสคบและว่าฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเนี่ยกลับมาให้แฟนบอลเข้าชมเกมที่สนามได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วที่เปิดให้แฟนบอลเข้าชมแต่มันเป็นเกมแรกของเราครับที่แพสเตเดียมแห่งนี้ซึ่งเราก็มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบงค็อกยูไนเต็ดครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ ในตารางคะแนนเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้บทสรุปไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกก็เป็นทางด้านของ บี จี ปทุมระวังรถชนตาย <laughs> เป็นทางด้านของ บี จี เนี่ยที่เขาได้แชมป์ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับอันดับที่ดีที่สุดที่เราสามารถที่จะจบได้ก็คืออันดับสองนั่นเองวันนี้ครับเริ่มต้นกับโปรแกรม ต้อนรับแฟนบอลกลับมาด้วยการเปิดบ้านเจอกับแบงค็อกยูไนเต็ดวันนี้ก็เลยจะพาไปสัมภาษณ์แฟนบอลนะครับเกี่ยวกับว่าพวกเขาเนี่ยแต่ละคนมีความกังวลกับการที่จะต้อง มาชมเกมที่สนามแล้วต้องมาเสี่ยงกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากน้อยแค่ไหนบางคนอาจจะกลัวกลัวมาตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วจนรอบสองก็ยังกลัวอยู่บางคนอาจจะแบบผมเฉยๆแล้วผมชินแล้วผมเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าของเราจะ คิดยังไงกับการ ระบาดของเชื้อไวรัสแล้วก็แถมนิดนึงแล้วกันว่าพวกเขาเนี่ยคิดว่าในท้ายสุดแล้วปีนี้ซีซั่นนี้ สิงห์เจ้าท่าของเราจะไปจบที่อันดับที่เท่าไหร่ในท้ายที่สุดของฤดูกาลก็ถ้าพร้อมแล้วตามมาครับผม ครับผมเปิดคนแรกเช่นเคยกับประธานต่องของเราสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามก่อนเลยว่าที่ผ่านมาช่วงโควิด
อ่าฮะ
ตั้งแต่กลับมาเตะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อือฮึ ครับ
พี่ต๋องติดตามเชียร์ทีมยังไงบ้างครับ
ก็ ผ่านตามแอป เอ ไอเอส
น่า
นะฮะแล้วก็ตามอ่าช่องทางที่สโมสรใช่ถ่ายถ่ายทอดสดครับ
ถ่ายทอดสด ดูทุกเกมไหม
ทุกเกมครับ
เพราะว่ามันมันตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เตะ
อ่าฮะ
สัปดาห์ละสองเกมสองเกม
ใช่ใช่แล้วโคตรคิดถึงอ่ะ
อ่ะ
แล้วแม่งโคตรเหงา <laughs> อยู่
อ่า
ดูผ่านจอก็ยังไงก็สู้ที่ที่สนามไม่ได้อยู่ดีครับและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้อะคือพวกเราแฟนบอลอะต้องการให้กำลังใจนักเตะ ตรงนั้น
อืม
ผลงานที่ผ่านมาที่อาจจะแบบสะดุดสะดุดบ้างผมว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับแฟนบอลที่ไม่ได้เข้าชมแล้วก็ให้ใช่แบบผมว่าส่วนใหญ่นะสำหรับท่าเรือนะทีมอื่นผมไม่รู้นะ
ก็มีส่วนเนาะ อ่า อ่า
อ่าสำหรับที่เนี่ย แม่งแฟนบอลนี่คือแรอ่าแรงผลักดันอันดับอันดับต้นๆของของชัยชนะฮะ
อืมวันนี้จะมาถามพี่ต๋องว่าส่วนตัวเนี่ยกังวลไหมดีกว่ากับการที่จะต้องมาเสี่ยงโควิดเสี่ยงการติดเชื้อไหมกลัวมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ อ่าฮะ ความกลัวอืม
ส่วนตัวเลยส่วนตัวอันนี้เป็นส่วนตัวเลย
แม่ง แม่งไม่มีนะเพราะว่า อ่าทางสโมสรและทางทีมงานเราได้วางมาตรการ ทุกอย่างที่ทางสคบและสมาคมที่เขา
หารือกัน
อ่าใช่ไว้แล้วก็เตรียมการป้องกันไว้อย่างดีฮะ
อ่า
เหมือนเดิมครับคัดกรองก่อนนะครับสำหรับผู้ ที่เข้าชม
อ่าใครจะมาดู
อ่าฮะตรวจวัดอุณหภูมิสแกนชัยชนะครับแล้วก็ระหว่างชมเกมให้นั่งห่างกันเว้นระยะมันจะมีเก้าอี้หนึ่งอ่ะ
social distance เขาจะทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว
อ่ามันจะทำสัญลักษณ์ไว้แล้วแล้วก็ นั่งเชียร์อย่าเพิ่งยืนช่วยกันก่อนอยากให้ทุกคนช่วยกันใส่แมสตลอดเวลาในการเชียร์บอลทุกทีมดีกว่าฮะอย่าอย่าว่าแต่ทีมท่าเรือทีมเดียวเลย
อ่า อ่า
อยากให้ทุกคนทุกทีมช่วยๆกันนะฮะ
ต่อจากนี้อีก สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนที่จะจบเนี่ยก็อย่างน้อยจะได้เพิ่มขึ้น
ใช่หรืออาจจะแบบขอสักแมตช์หนึ่งที่แบบว่าอนุญาตให้เอากองเข้ามาตีเชียร์
อ่า
นั่นมันคือความฝันของแฟนบอลที่แบบเชียร์ทีมจริงๆฮะ
อืมกับโปรแกรมหกเกมที่เหลือ
ครับ
คิดว่าเราจะจบอันดับเท่าไหร่ในซีซั่นนี้
สองสองครับสองมั่นใจอ่ะว่าต้องจบที่สองแน่นอนครับเพราะว่า พลังเชียร์เรากลับมาแล้วครับ
แล้วก็การันตีโควต้า เอ ซี แอล ในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง
ครับผมแน่นอนไปได้ไปแน่นอนครับ
อ่า โอเคก็วันนี้ประมาณนี้สำหรับพี่ต๋องขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะครับผมแล้วก็อยู่กับอีกต้องบอกว่าเป็นหนึ่งกระบอกเสียงของสิงห์เจ้าท่าของเราพี่ต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่วนตัวพี่ต้อมเลยกังวลมากน้อยแค่ไหนกับการที่จะเสี่ยงมาติดโควิด สิบเก้า
ก็ในความคิดเห็นส่วนตัวมันก็กังวลนิดนึงอะครับ
ครับ
แต่ก็ดูจากมาตรการที่สโมสรได้นำเสนอมาก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งอะครับ น่าจะสามารถบรรเทาได้
อืม
แล้วแต่ก็ดูจากแฟนบอลท่าเรือที่วันนี้นะที่เริ่มขายบัตรเมื่อเช้าก็ทุกคนก็ ระวังตัวมีการใส่แมสทุกคนมีการเว้นระยะห่าง
ครับ แล้วส่วนตัวกับผลการแข่งขันล่ะตอนนี้ผลงานปีนี้
อืมไม่รู้ว่ามันจะจบที่เท่าไหร่อะแต่ปัจจุบันทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
อ่า
เพราะว่าผมก็อย่างเคยบอกไปแล้วผมเน้นเชียร์อย่างเดียว
เน้นเชียร์อย่างเดียว
อ่าผลสกอร์เป็นเรื่องรอง
อ่า
มีทีมไม่เชียร์ทีมแถวบ้านทีมบ้านเกิดนี่ก็โอเคแล้วแหละ
ครับ
ก็จริงๆก็เบื้องลึกๆก็ให้ไปได้ไกลที่สุดนั่นแหละ
อืมสำหรับพี่ต้อมก็คือน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรความ happy ตรงที่ว่าแฟนบอลได้กลับมาเจอหน้ากันอีกครั้งมากกว่า
อ่าใช่ใช่อันนี้คือประเด็นสุดยอดของวันนี้เลย
ครับ โอเควันนี้ขอบคุณพี่ต้อมมากขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ต้อม
ครับ
อันดับแรกสวัสดีครับแนะนำตัวก่อนครับ
อ่า เจ บี บี นะคะ
เจบี บี เจ บี บี ขายอะไรครับเนี่ย
ขายยำค่ะ ขายยำแล้วก็น้ำอ่าน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ
ยำ
น้ำส้มกับน้ำอะโวคาโดผสมเสาวรส
อ๋อต้องถามก่อนว่าความรู้สึก กับการรอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่เนี่ยรอบที่สามแล้วกับการที่อ่ะเปิดให้แฟนบอลเข้ามาชมเกม
อืม อือหือ
รู้สึกไงบ้าง
ถามว่าดีไหมก็ดีดีใจนะที่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่าโควิด เรื่องโรคระบาดโควิด ก็คือลดน้อยลงนะคะ
อ่า
แล้วก็ได้เปิดให้แฟนบอลเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ อืม
แต่ถ้าถามจริงนะ ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เร็วๆก็ดี
ก็ดีก็ได้ขายยำได้ด้วย
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะแล้วส่วนตัวมาเชียร์เกมบ่อยไหมครับหรือว่ามาขายของ
มาก็ถ้าวันไหนไม่ได้ขายของก็จะเข้าเชียร์เกม
เข้าชมในสนาม
ใช่เข้าชมในสนามค่ะ
นะ กับการเปิดให้แฟนบอลเข้าชมเกมในรอบนี้ครับ
อ่ะฮะ
ส่วนตัวแล้วสำหรับ เจ บี บี มาขายของที่หน้าสนามเนี่ย
อืม
กังวลมากน้อยแค่ไหนกับการที่จะต้องออกมาจากบ้านแล้วก็มาเสี่ยงติดเชื้อโควิด
กังวลไหมตอนนี้ถามว่ากังวลไหมมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยลง
ครับ
นะค่อนข้างที่จะน้อยลง เพราะว่า หลังจากที่เราผ่านระลอกแรกมา แล้วเรามาผ่านมาถึงตรงเนี้ย
ครับ
ประสบการณ์มันช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างให้แฟนบอลช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างให้ประชาชนได้รู้ถึงตระหนักถึงการระวังตัวของเรามากขึ้น
ครับ
อือฮึ
อืม ก็ถือว่า safe ได้ประมาณหนึ่ง
ถูกต้อง safe ได้ประมาณหนึ่ง
อ่าโอเค ขอบคุณเจ้าพี่บีมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ อ่าครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่ชายหนึ่งคนที่ต้องบอกว่า กลุ่มของเขาเนี่ยไม่กลัวแสงแดดกันเลยทีเดียว
ครับ
อันนี้มานั่ง โสเลกันตั้งแต่กี่โมงครับพี่
สี่โมงเย็นครับ
ตั้งแต่สี่โมงแล้ว
ครับผม
อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาอีกสองอีกกว่าสองชั่วโมงกว่าที่บอลจะเตะนะ นี่บอลเตะได้ไหมเนี่ย
ครับ คงไม่ได้ดูมั้งครับผม
<laughs> อ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวครับสวัสดีครับแนะนำตัวครับพี่อะไรครับ
สวัสดีครับ ครับผมชื่อป๋าเอกจุฑาพจน์ครับ
สำหรับพระเอกส่วนตัวถามเรื่องการมาเชียร์เกมของสิงห์เจ้าท่าท่าเรือของเราเนี่ย
ครับ
ส่วนตัวได้มีโอกาสมาชมเกมที่สนามบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยครับ แต่ก็มาบ้างก่อนโควิดก็มาแต่พอเนี้ย
อ่า
พอหลังโควิดเนี่ยเนี่ยนัดแรก
ครับ
นัดแรกที่มาเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดเนี่ยครับใช่เพิ่งเปิดก็เลยมานัดแรกครับผม
ก็เขาเพิ่งเปิดไง เอ้ยอะไรเนี่ย
แล้วก็ท่าทางจะไม่ได้เข้าชมครับผม
<laughs> อ๋อเพราะว่ากลัวโควิดแหละ
ไม่ใช่ครับผม <laughs> ครับครับ
ส่วนตัวพระเอกกลัวกังวลมากน้อยแค่ไหนกับการที่จะต้องออกมาจากบ้านมาชมเกมมันมันมีความเสี่ยงแหละอ่ะส่วนตัวเนี่ยกลัวมากน้อยแค่ไหน
เอ่อ ถ้า ถ้าถามผมนะครับส่วนตัวผมผมไม่กลัว
ครับ ไม่กลัว
ไม่เพราะผมเชื่อในระบบการจัดการ
อ่า
ผม ผมว่าผมกลัวโควิดผมกลัวที่อื่นมากกว่าอีก
อ่า
กลัวมากกว่ามาดูสนามบอลนะครับ เพราะว่าเปิดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะมันมันน้อยกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เยอะนะ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อมาตรการแหละ เข้าไปมันมีมาตรการของเขา
social distance ต่างๆ
ใช่เขาเขาเขามีครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ
อืม
ถ้าคุณหาบัตรได้มาเลยครับ
อืมมาช่วยเอ่อเชียร์นักกีฬา
ใช่ครับ มาช่วยเชียร์สโมสรเรามาช่วยให้ทุกอย่างมันกลับมาซึ่งผมเชื่อว่ามันอีกไม่นานจริงแต่ตอนนี้ก็ต้องอดทนกันนะครับผม
ครับ ครับ อ่ะจะถามว่าสำหรับพระเอกปีนี้จบที่อันดับที่อะไร สิงห์เจ้าท่าของเรา
ผมว่าที่สามก็โอเคแล้วนะ
ที่สองที่สามเนี่ยการันตีว่าได้ไปเล่นในรอบคัดเลือกของ เอ ซี แอล
ใช่ใช่ครับ
ปีสองพันยี่สิบสอง
ใช่
อ่า
ผมว่าที่สามเราเราเราต้องได้ครับ
ต้องได้แหละ
ต้องได้ต้องได้ต่ำกว่านี้ไม่ได้
แต่ก็คาดหวังประมาณที่สองก็น่าจะได้เพราะเราเบียดกับบุรีรัมย์มาตอนนี้
ก็ก็ต้องดูเขาอะครับ
นี่แฟนบุรีรัมย์แฝงตัวมานะทุกคน
รู้คุณนี่ไง คุณก็ไปอย่างนี้ซะคุณตัดทิ้งนะเดี๋ยวผมโดนเพ่งเล็ง
<laughs> อ๋อ <laughs> อ่าคิดว่าน่าจะจบได้
ต้องจบครับ ต้องต้องต้องได้อะที่สามเราต้องได้ครับ
อ่า โอเคก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ป้าเอกขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมแล้วก็จากเมื่อกี้ถัดมาอีกไม่กี่เมตรต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ <laughs> ไม่ไม่ไม่กลัวแสงแดดเหมือนกันแล้วก็มาเข้ามานั่งโสเลกันเรียบร้อยแล้วสวัสดีพี่ๆครับ
สวัสดีคร
ก่อนอื่น
ับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลยครับผมแต่ละคน
ชื่ออ้วนครับ
พี่อ้วน
เอสครับ
พี่เอสครับ
ชื่อตีครับ
พี่ตี
ครับสวัสดีครับ
อ่ะทั้งสามคนได้ติดตามชมเกมกันบ้างไหมครับ
ติดตามตลอดครับผม
ทางถ่ายทอดสด
ใช่ครับใช่ครับ
ผลงานเราเห็นแล้วคิดว่าคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรที่เราอาจจะมีสะดุดไปบ้าง
การที่อ่าเตะถี่ก็มีผลกับสภาพนักเตะด้วย
อ่า โปรแกรมการแข่งขันที่มันทีความล้าแน่นอนต้องมีมาอยู่แล้ว
ในส่วนหนึ่งใช่ ใช่มีผลแน่นอน
พี่ว่ากองเชียร์มีผล
อืม
เพราะว่ากองเชียร์เนี่ยของท่าเรือเองเนี่ยทำให้ นักบอล
แน่นอนเราขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อ่านักบอลหรือคู่แข่งเราเราหงอได้เลยอ่ะนะกองเชียร์เรานะกองเชียร์เรามีผลมากๆถ้าไม่มีกองเชียร์เข้าไปเนี่ยเห็นผลเลย
อ่าเวลามาเยือน ครับ ครับ
เออครับ
อ่า
อ่า
พี่ๆทั้งสามคนแต่ละคนเนี่ยกังวลมากน้อยแค่ไหนกับการที่ต้องออกจากบ้านมาชมเกมที่สนามต้องมาเจอกับผู้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวกังวลมากน้อยแค่ไหนครับกับสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ผมว่า ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวเราเองเราก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วไง
อืม ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวนั่งรถไปสมุทรปราการด้วยกัน
ผมทำงานอยู่สมุทรปราการ
เอาจริงเนี่ยเอ้ยไปก่อนเลย
ใช่ แต่ผมทำงานอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งพระประแดงครับผม
ครับ อ่าแต่คือเรื่องของการมาชมเกมที่นี่ไม่ไม่กังวลเท่าไหร่
ไม่ไม่กังวลครับเราดูแลตัวเองมัน
ครับ
ตามมาตรการป้องกันที่รัฐบาลกำหนดมา เราทำตามขั้นตอนที่รัฐกำหนดอย่างถูกต้องและ ให้ความชัดเจนกับทางรัฐให้ความเชื่อมั่นกับรัฐทุกอย่างปลอดภัยแน่นอน
ไม่กังวลส่วนตัว
ครับผม
ครับพี่เตี๋ยครับ
ก็มีแมสทุกคนนะฮะ normal new normal ในการดูบอลและการใส่แมสเชียร์ได้เชียร์อย่างสนุกโดยมีแมส
ครับ ส่วนตัวก็ไม่กังวล
ไม่กังวลครับ
ครับผม
สบายสบายครับที่นี่ท่าเรือ
โอเค โอเค
ครับ
สุดท้ายนี้ ซีซั่นนี้จบอันดับเท่าไหร่ครับ
สองครับ
สองแน่นอนแหละสูงสุดที่จะจบได้แล้ว
ใช่ครับ
ครับ
สอง
สองสองอย่างเดียวเท่านั้นเป้าหมายปีนี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่
โอเคขอบคุณขอบคุณพี่ๆทั้งสามมากครับผมขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
อ่ะครับผมแล้วตอนนี้อยู่กับอีกหนึ่งร้านค้าที่ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราแวะซื้อน้ำเติมพลังมาแล้วอ่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนครับ
อ่ามาดามเป็ดนะคะ
พิธีครับ
พี่ทีพี่ทีกับพี่เป็ดอ่ะก็ขายน้ำอยู่หน้าสนามปกติเป็นประจำอยู่แล้ว
เอ่อเฉพาะวันที่มีแข่งในบ้านนะคะ
อ๋อ
เราก็จะมาเปิด
ใช่ครับถ้าเกิดว่าไม่มีแข่งก็คงไม่มีใครมาซื้อ <laughs> อย่าไปมาเอออยากกินน้ำน้ำพี่เป็ดอะไรมาไม่ได้นะ
ไม่มีแข่งไม่มีนะคะแถวนี้จะไม่มีขายนะคะ ค่ะ
สุ่มห้าสุ่มสี่มาไม่ได้นะ
วันไหนมาเชียร์บอลที่บ้านเราที่เพจนะคะ มาได้เลยค่ะ
อ่า
น้ำเย็นๆค่ะ
ครับผมท่ามกลางสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ย
ครับ
ตัวพี่ทีแล้วก็พี่เป็ดเนี่ยมีความกังวลกลัวการติดเชื้อมากน้อยแค่ไหนครับเอาพี่ทีก่อนนะ
จริงๆไม่น่ากลัวครับผม เพราะว่าประเทศไทยผมว่าเราควบคุมมาดี แม้แต่สโมสรของการท่าเรือหรือพนักงานหรือนักฟุตบอลเราตระหนักถึงเรื่องนี้ดีนะครับขอความร่วมมือ
อืม ครับ ครับ
จากการแข่งขันของไทยลีกแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดีอยู่แล้วของทีมการท่าเรือ
ครับ ครับ
เราอยากจะให้เข้ามาชมกันเยอะๆแล้วก็รักษามาตรการระเบียบที่ทาง เขาขอร้องนะครับว่าเรารักในทีมท่าเรือวันนี้สามแต้มแน่นอนครับ
ครับ ผม สามแต้มแน่นอนพี่พี่เป็ดบ้างกลัวไหมครับส่วนตัว
เอ่อ สำหรับมาดามเป็ดนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยกังวลเพราะว่าเรามีมาตรการค่ะ
กังวลไหม
ถ้าเราทำตามมาตรการที่ทางสโมสรได้วางไว้นะคะ อย่างอื่นก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าทุกคนก็จะใส่แมสมาแล้วก็สิ่งที่ป้องกัน
ครับ ก็ไม่ได้กังวลอะไร
ไม่ได้กังวลค่ะ เพราะเราทำตามมาตรการค่ะ
นี่มาดามเป็ดนี่นี่ที่เห็นนี่คือเราขอร้องนะก่อนที่เราจะ record นี่คือใส่ face shield ใส่แมสใส่โม่งนะเมื่อกี้โห
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่เตรียมมาหมดนี่
นี่ค่ะ เตรียมมาหมดค่ะ
โอ้แมสนี่ด้วย
เพราะเรา แม้อันนี้ของฟุตซอลนะคะอันนี้
ของฟุตซอล
นี่ของการท่าเรือครับ
อันนี้ของบอลใหญ่ค่ะ
นี่ ขายของพร้อมต้องบอกว่า
ค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
<laughs> โอเค
ไม่ต้องกลัวค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เป็ดแล้วก็พี่ตีมากครับไม่ได้ดิมาดามเป็ด
ค่ะขอบคุณค่ะ มาดามเป็ดค่ะ
ขอบคุณมาดามเป็ดมากครับวันนี้
ค่ะ
ครับผมและนั่นก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของแฟนบอลที่เข้ามาชมกัน อีกครั้งในแพทสเตเดียมแห่งนี้เป็นหนที่สามแล้วต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้กังวลกันเท่าไหร่ครับเพราะว่า มีมาตรการ ค่อนข้างที่จะเข้มงวดแล้วก็แฟนบอลก็ ต้องบอกว่าสิงห์เจ้าท่าของเรานะแฟนบอลการท่าเรือ เอฟ ซี ของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปฏิบัติตามมาตรการได้อย่างเคร่งครัดมีระเบียบมีวินัยกันพอสมควรก็ นั่นแหละฮะที่เหลือก็รอแค่ปลดล็อกจากทางสคบแล้วก็รวมไปถึงทางสมาคมเพื่อที่จะให้แฟนบอลเข้าชมเกมได้มากขึ้น เราก็จะได้มีโอกาสกลับมาเชียร์ทีมที่เรารักกันเยอะขึ้นเช่นเคยสำหรับ ทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็คือสิงห์เจ้าท่า สองพันยี่สิบ ในสัปดาห์นี้ครับแล้วก็แน่นอนทิ้งท้ายกับไฮไลท์เกมวันนี้ครับที่เราเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบงค็อกยูไนเต็ดต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งที่ แย่งพื้นที่ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ก็เดี๋ยวผลการแข่งขันไฮไลท์จะเป็นยังไงก็เก็บมาฝากกันในช่วงท้ายเหมือนเดิมครับสำหรับทั้งหมดก็คือสิงห์เจ้าท่า สองพันยี่สิบ ในสัปดาห์นี้ครับสำหรับเรื่องราวในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อๆไปจะเป็นเรื่องราวอะไรก็รอติดตามกันได้ครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกดไลค์กดแชร์คลิปของเราได้ครับแล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน Enjoy กับไฮไลท์เกมครับสวัสดีครับผมไปแล้วไปแล้ว